สวัสดีเพื่อนๆชาวร้านขายของชำทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกแนวทางป้องกัน และก็ระมัดระวัง แต่วิธีที่ผมจะบอกในวันนี้อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกร้านค้า มันสามารถใช้ได้ผมลองมาแล้ว ไม่ให้ลูกค้าเข้ามาเซ็น และไม่ให้เขาสามารถที่จะเซ็นได้ครับผม ไปครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆจะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตว่าลูกค้าคนนี้จะเป็นลักษณะแบบไหน ว่าลูกค้าคนนี้เป็นคนที่ชอบที่จะมาเซ็นหรือเปล่า เราก็ต้องระมัดระวังอย่าให้เขาเจอเรา ให้เขาเจอกับทีมงานหรือว่าเจอกับลูกน้องเองนะครับผม เพราะว่าอะไรทีมงานหรือว่าลูกน้องเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจได้ครับผม เวลาเขาจะมาเซ็นหรือว่าจะมาชำระเงินเนี่ยเขาจะต้อง ถามกับเจ้าของร้านไง เราก็ต้องหลบเลี่ยงหรือว่าเราไปทำนู่นทำนี่หรือว่าไม่ให้เขาเห็นตัว แล้วก็ให้ทางทีมงานนั้นเป็นผู้รับชำระแล้วก็ขายให้เอานะครับผม เพราะว่าเขาจะไม่สามารถที่จะมาเซ็นกับทางทีมงานเราได้ไง ไม่มีเขาไม่สามารถตัดสินใจได้ ก็ต้องมาตัดสินใจกับเจ้าของร้าน ดังนั้น หนีไปครับผม หนีไปไกลๆ อย่าให้เขาเห็นครับผม ต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของระบบ พี โอ เอส ทำไมต้องมีระบบ พี โอ เอส ถ้าเกิดเราใช้ลักษณะของการที่จะเป็นการคิดมืออะไรแบบนี้นะครับทำให้ feel ก็จะเหมือนร้านค้าธรรมดานะครับที่ตามทั่วไป แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเครื่อง พี โอ เอส แบบนี้เราก็สามารถที่จะทำลักษณะกึ่งๆที่เหมือน เซเว่นอีเลฟเว่น มัน feel มันลักษณะเหมือนเราเราต้องจ่ายตามที่มันโชว์อยู่หน้านี้นะครับผม ในส่วนของระบบ พี โอ เอส ที่ใช้ที่ร้านนี้ เอางี้แล้วกันผมก็ไหนๆก็พูดถึงขนาดนี้เราก็ไปดูกันของผมนี่ใช้ในส่วนของ JPOS หาใน Facebook ที่ผมขึ้นให้ได้นะครับ ก็เป็นระบบ พี โอ เอส ที่ ใช้ใช้อยู่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็เข้าไปติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้จะโฆษณาเลยแต่ที่ใช้อยู่ครับผม ก็ตัวนี้นะครับเข้ามาในส่วนของเอ่อ Facebook ที่เป็น Facebook Page JPOS ที่ทางที่ร้านใช้นะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะที่ร้านใช้เป็นระบบโปรแกรมธรรมดา ดังนั้นน่ะจะต้องมาอัปเดตสินค้าด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ซื้อแบบโปรแกรมเต็มเหมือนที่ Facebook ในที่เพจ Facebook ของเขาได้มีนะครับ ตอนนี้เขามีทุกๆอย่างแล้ว แต่ตอนนั้นเราซื้อในราคาที่แบบขายขาด แล้วก็เป็นแค่โปรแกรมตัวเดียว แต่ต้องเรามาอัพแต่ต้องมาอัปเดตสินค้าเองนะครับผม ก็เพื่อนๆดูก็ตัวนี้ก็มีระบบให้ลูกค้าเลือกหลายๆแบบนะครับ แล้วแต่ชอบเลยเข้าไปเลยนะครับผมที่เพจ Facebook นี่แหละ JPOS นะครับผม ก็ชื่อ Facebook เขาคือโปรแกรมหน้าร้านขายปลีก by JPOS นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางที่ผมคิดว่ามันน่าจะสามารถที่จะใช้ได้กับบางร้าน แต่บางร้านก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าบางร้านน่ะอยู่กับชุมชนมานาน แล้วก็ทำปล่อยให้เขาน่ะเซ็นปล่อยให้เขาติดมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็อาจจะทำยาก แต่สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ หรือว่าที่กำลังจะเปิดร้าน ผมว่าวิธีนี้ก็สามารถที่จะทำป้องกันการที่จะไม่ให้ลูกค้านั้นเข้ามาเซ็นหรือเข้ามาค้างชำระได้นะครับผม แต่ว่าต้องเริ่มต้นตั้งแต่แรก ๆ เลยนะ มันจะดีมากๆครับผม ก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เจอปัญหาอะไรแบบนี้นะครับผมว่าวันนี้ไปก่อนอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับ